Crazy Taxi 3.
พบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Corner ไทยนะครับ ชื่อเกมไก่มากเลยครับเกม Corner ไทย วันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ <coughs> เกม Crazy Taxi Hight Rolle นะครับ เป็นเกมเก่ามากเลยนะเกมนี้ สมัย คุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับ ไม่ใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ผมเห็นพี่ข้างบ้านเขาเล่นแล้วมันน่าหนุกครับ เราก็เลยมาลองแคสกันนะครับ ผมยังไม่เคยจับเลยนะครับเกมเนี้ย จะต้องมาดูนะว่ามันจะเล่นยังไงนะครับ Play by normal ฮะ เลือกไปครับ
Alright, let's go make some crazy money.
เคล็ดลับ การเล่นเกมนะ
Go ahead and pick a car and driver.
ครับ เลือกอันแรกอย่างเดียวครับ เช่นนี้ครับน่ารักดีครับ
Gina.
Okay, let's play it cool.
To speed up interface
Okay, High Roller, it's time to make some real dough.
อ๋อภาพ คลาสสิกมากครับเกมนี้
Here we go.
ไงครับเนี่ย <laughs> เกมขั้นเทพนะเกมเนี้ย ส่งประเทศนี้เลยนะครับ ชื่อเกมก็ บอกนะว่าแท็กซี่นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกส่งคนอะไรอย่างเงี้ย ชนแม่ง <laughs> โอ้ยเกมจังไรมาก โอ้ย เอา
On the right over there.
รถถอยไม่ได้
The wrong way. Follow the arrow.
โอ้ย
Time bonus.
See ya. Have a good day.
สเต็ปการขับรถนี่ขั้นเทพมากเลยอยากจะบอก
Taxi, where you going?
Get in already.
Hey, can't you stop closer? Get a move on.
รถถอยหลังไม่ได้นะครับ
Gonna fly.
ขับเลนไหนก็ไม่รู้ครับช่างแม่งครับ
Go straight.
All right.
Oh, yeah!
อยากจะบอกว่าหนุกมากเลยครับเกมนี้ เอาเมาครับ เฉย
It's not even a mistake.
ลง
Time bonus.
Get a
นะครับ เริ่มขับขั้นเทพแล้วครับ
What?
I'm joking. Hop in.
You see me? Tower Records.
Okay, we're gonna fly.
เกมนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยครับเพิ่งมาแตะนะครับ แตะแล้วก็แคสแม่งเลย ถ้าเราเล่นมาก่อนแล้วมัน มาเล่นคอมดู
Don't you worry now.
ไม่หนุกเลย โอ้โหมึนอย่างมากครับเกมนี้ดีฟครับ โอ
Will you calm down?
้ยกูขับถูกเลนแล้วนะเฮ้ย แม่งวิ่งช้า
Okay.
โอ้ไม่มีดงไม่มีดิฟกันเลย
All right.
ดิฟครับ ดิฟ ดิฟอีกทีไอ้เชี่ยนี่มาให้กูไปส่งที่ไหนเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ย
All right.
บ้านมึงไกลขนาดไหน โอ้ยสัตว์
All right, it's time to check out how you did today.
เอา จ
Now let's take a look.
บเกมนะครับ
Classy. Game over.
ไม่เป็นไร game over เราเล่นใหม่ได้ครับ
All right, let's go make some crazy money. Go ahead and pick a car and driver.
คราวนี้เอาไอ้ดำมา ครับผู้หญิงนี่หมามากครับขับรถ
Video show. Yeah, we gonna have some fun.
เน่ามาก ตอนนี้ก็เวลา ตีหนึ่ง นะครับ ก็ผมเพิ่งสอบเสร็จก็ได้มาทำเกม พวกนั้นมันก็นอนแล้วผมก็เลยต้องมาทำคนเดียวนะ
Okay,
อีกอย่างว่างจัดครับ
Roller, it's time to make some real dough.
สอบเสร็จแล้วมีใจ เล่นเกมแม่งเลย
Here we go.
แท็กซี่ โอ้โห รถดำช้ามากมายครับ อย่าไปใช้มัน <laughs> โอ้โหหนุกมากเกมนี้ครับ ขอบอกเล่นฆ่าเวลาได้ดีมาก
Yo, what the?
เอ้ารถเชี่ยอะไรวะเนี่ยถอยหลังไม่ได้สัตว์เอ้ย มันยิ่งกว่า GTA นะเกมนี้นะบอกเลยขอบอกจริง โอ้แม่งคนซ้อนก็ใจดีเหลือเกิน ไอ้เชี่ยชนแม่งเลย ขอบอกรถแรงมาก เอ้าไอ้เชี่ยแม่ง ถอยหลังไม่ได้รถแท็กซี่เชี่ย
Time bonus.
88ขึ้นมา3คนโอ้โห จัดไปครับ ฝีมือผมระดับขั้นเทพไม่ต้องห่วง ชนดิ เอา <laughs> ที่กับ GTA แล้วเกมเนี้ย 20 บวกเลยนะครับเกม เนี้ย
Your driving sucks! We took the wrong cab! Why don't we get out? How are you still on? Your skill is lacking!
อยากจะบอกว่ารถ เราแข็งแรงมากมายนะ
Step on the gas!
เฮ้ย
Go faster!
สัตว์เอ้ยจอดไหนวะเนี่ย
Take it easy.
สัตว์มึงจะลงกันคนละ ที่ทำไมวะ
You can't be serious.
เอ้ยเชี่ยหนีแท็กซี่มาแล้ว
Time's running out.
เออขั้นเทพครับ เอา
This is you lousy driver.
เกือบครับเกือบ อะไรเนี่ยเฮ้ย
Taxi! Time's up!
Time up ครับหมดเวลา
All right, it's time to check out how you did today.
อ้าว จบครับ
Now let's take a look.
<coughs>
A Class D license. I can't believe it.
โอ้โห ranking 76 ครับ
Was that your best? I don't think so. Game over.
ขั้นเทพมาก <laughs> ครับก็จบกันแล้วครับเกม Crazy Taxi Hight Rolle นะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ